อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของวิชาหะดีษนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันต่อเลยนะคะ และสัปดาห์นี้นะคะหะดีษที่เราจะเรียนก็คือหะดีษที่ 8 เรื่องการจามนั่นเองนะคะหะดีษที่ 8 วันนี้นะคะ การจามกานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออะยะดะฮูเอาซอบะฮูอะลาฟีฮิวะคอฟะดะบิฮาซอตะเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจาม ท่านจะใช้มือหรือผ้าของท่านปิดปาก เพื่อมิให้เสียงดัง บันทึกโดยอบูดาวูดมาชาอัลลอฮ์นะคะ นี่คือตัวอย่างของหะดีษที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ การจามนะคะก็คือการทำให้เชื้อโรคต่างๆ ถูกขับออกจากร่างกาย เมื่อคนหนึ่งจามอาจมีน้ำมูกกระเด็นออกจากจมูกด้วย ดังนั้นควรปิดปากเมื่อจามมาชาอัลลอฮ์นะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องใส่แมสกันประจำเลยนะคะ ดังนั้นการใส่แมสเนี่ยเป็นการป้องกันเชื้อโรคได้ดีเยี่ยมเลยนะคะนะคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกท่องหะดีษที่ 8 ทีละวรรคพร้อมๆกันเลยนะคะหะดีษที่ 8 การจามหะดีษที่ 8 การจาม อีกครั้งนะคะหะดีษที่ 8 การจาม มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เรามาเริ่มวรรคแรกกันเลยนะคะกานะรอซูลุลลอฮิครั้งที่หนึ่งกานะรอซูลุลลอฮิครั้งที่สองกานะรอซูลุลลอฮิมาชาอัลลอฮ์ค่ะ เราจะฝึกอ่านแต่ละวรรคแต่ละวรรค3ครั้งด้วยกันนะคะเรียนฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปวรรคที่สองอิซาอะตอซาอิซาอะตอซาอีกครั้งนะคะอิซาอะตอซามาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปนำวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองมารวมกันนะคะกานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซากานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาอีกครั้งนะคะกานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซามาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปวรรคต่อไปนะคะวะดออายะดะฮู วะดออายะดะฮูอีกครั้งนะคะวะดออายะดะฮูมาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปเราจะทวนจากตั้งแต่วรรคที่1จนถึงวรรคที่3เลยนะคะกานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮูมาชาอัลลอฮ์ค่ะ กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮู อีกครั้งนะคะ กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮู มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปไปวรรคที่4กันเลยนะคะเอาซาบะฮู เอาซาบะฮูอีกครั้งนะคะเอาซาบะฮูมาชาอัลลอฮ์ค่ะ คราวนี้เรามาทวนตั้งแต่วรรคที่1จนถึงวรรคที่4กันเลยนะคะกานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮูเอาซาบะฮู กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮูเอาซาบะฮูอีกครั้งนะคะ กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮูเอาซาบะฮู มาชาอัลลอฮ์ค่ะ นักเรียนพยายามท่องช้าๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะ ต่อไปอาลาฟีฮิอาลาฟีฮิอีกครั้งนะคะอาลาฟีฮิมาชาอัลลอฮ์ค่ะเก่งมากค่ะ กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮูเอาซาบะฮูอาลาฟีฮิ อีกครั้งนะคะกานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮูเอาซาบะฮูอาลาฟีฮิ มาชาอัลลอฮ์อีกครั้งนะคะช้าๆนะคะ กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮูเอาซาบะฮูอาลาฟีฮิมาชาอัลลอฮ์ ต่อไปวรรคสุดท้ายนะคะ วะคอฟาดอบิฮาซาตะ วะคอฟาดอบิฮาซาตะ อีกครั้งนะคะ วะคอฟาดอบิฮาซาตะมาชาอัลลอฮ์ค่ะเก่งมากค่ะทุกคน ต่อไปเรามาทวนตั้งแต่วรรคแรกจนถึงวรรคสุดท้ายกันเลยนะคะกานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออายะดะฮูเอาซาบะฮูอาลาฟีฮิวะคอฟาดอบิฮาซาตะ กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออะยะดะฮูเอาซอบะฮูอะลาฟีฮิวะคอฟะดอบิฮาซอตะ อีกครั้งนะคะ กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออะยะดะฮูเอาซอบะฮูอะลาฟีฮิวะคอฟะดอบิฮาซอตะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ นักเรียนพยายามท่องทีละวรรคทีละวรรคนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูความหมายกันต่อเลยนะคะ และความหมายของหะดีษนี้นะคะ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จาม ท่านจะใช้มือหรือผ้าของท่านปิดปาก เพื่อมิให้เสียงดัง บันทึกโดยอบูดาวูด เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจาม ท่านจะใช้มือหรือผ้าของท่านปิดปาก เพื่อมิให้เสียงดัง บันทึกโดยอบูดาวูด อีกครั้งนะคะ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจาม ท่านจะใช้มือหรือผ้าของท่านปิดปาก เพื่อมิให้เสียงดัง บันทึกโดยอบูดาวูดมาชาอัลลอฮ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมๆกันเลยนะคะ ฮะดีษที่ 8 การจาม กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออะยะดะฮูเอาซอบะฮูอะลาฟีฮิวะคอฟะดอบิฮาซอตะ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจาม ท่านจะใช้มือหรือผ้าของท่านปิดปาก เพื่อมิให้เสียงดัง บันทึกโดยอบูดาวูด อีกครั้งนะคะ หะดีษที่ 8 การจาม กานะรอซูลุลลอฮิอิซาอะตอซาวะดออะยะดะฮูเอาซอบะฮู อะลาฟีฮิวะคอฟะดอบิฮาซอตะ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจาม ท่านจะใช้มือหรือผ้าของท่านปิดปาก เพื่อมิให้เสียงดัง บันทึกโดยอบูดาวูดมาชาอัลลอฮ์นะคะ หะดีษนี้จะยาวหน่อยนะคะ แต่คุณครูพยายามให้นักเรียนฝึกต้องเป็นวรรคนะคะ ทีละวรรคสั้นๆนะคะ นักเรียนเอาค่อยเอามาต่อกันทีละวรรคทีละวรรคนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านดุอา ก่อนจบพร้อมๆกันเลยนะคะ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك นะคะ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์